สำหรับหลาย ๆ คนที่ติดตามผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี YouTube หรือว่า Facebook ที่มีคำถาม อยากจะให้ผมช่วยปรับบ้านให้นะครับ ใน แฮชแท็ก ดุ๊กปรับให้เนี่ย จริง ๆ หลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะนะครับ แล้วช่วงหลัง ๆ ผมไม่ได้มีโอกาสได้ตอบสักเท่าไหร่ เพราะว่าโพสต์ต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยจะไปอยู่ในคอมเมนต์ในโพสต์ที่เรียกว่าโพสต์กันไว้นานแล้วมันก็ไล่ๆกันไป เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมานัดหมายครับว่าให้เริ่มต้นกันใหม่นะครับ กับโพสต์นี้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับว่าใครสงสัยอยากจะปรับบ้านแบบไหน จัดสวนยังไง ปรับหน้าร้านแบบไหน ถ้าเกิดว่าผมมีไอเดียเนี่ยผมก็อยากจะแชร์ให้เป็นประโยชน์กับแฟนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถามกันเข้ามา ถ่ายรูปให้ชัดๆนะครับ ถ่ายให้ชัดๆ เพื่อว่าผมจะได้ดูได้ชัดเจน แล้วก็บางทีผมอาจจะสามารถสเก็ตภาพเนี่ยส่งให้เป็นไอเดียด้วย และคำตอบทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ในไลฟ์นะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นไลฟ์ในวันอาทิตย์ที่ หก ที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรีบๆส่งกันเข้ามา ผมจะได้มีเวลาดูแล้วก็จะได้หาคำตอบให้นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือผมอยากจะขอคอมเมนต์หลายๆคนครับว่าในวันอาทิตย์ที่ หก นี้อยากจะให้ไลฟ์ในเวลาไหนนะครับ จะเป็นช่วงบ่ายสามโมงครึ่งหรือว่าจะเป็นประมาณห้าโมงเย็นหกโมงหรือสองทุ่มไปเลย ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับในดุ๊กปรับให้ไลฟ์ครั้งที่ เก้า ของผมครับ